สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องทุกคนคงจะสบายดีนะจ๊ะ วันนี้ก็อากาศสดชื่นอีกแล้วจ้าพี่น้อง แจ่มใสบรรยากาศสุดยอดจ้า ช่วงเช้าอยู่พาจินกับกายาไปย่างบ้านเรือนผู้คนอยู่ เมืองที่อยู่อยู่ก็สิประมาณนี้นะจ๊ะแถวหมู่บ้านที่อยู่อยู่ตอนจะเช้าแบบนี้ฝรั่งน้อยกับพี่เก่ายังบ่ทันตื่นอยู่เนาะจ้าอยู่กะออกมาคนเดียวส่วนคุณสามีก็ออกไปเคลียร์งานแล้วนะจ๊ะพออยู่กลับมาบ้านล้างหน้าแต่งตัวเฮ็ดหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เฮากะสิไปซื้อของกันเนาะจ้าตอนแรกอยู่ว่าสิปั่นจักรยานไปกับฝรั่งน้อยเนาะจ้าพ่อปู่เลาก็เลยสิไปซื้อของเลาก็เขียนมาถามอยู่ว่าไปนำกันบ่คะซั้นอยู่ก็เลยมากับพ่อปู่นะจ๊ะเพราะว่าพ่อปู่เลาไปคนเดียวบ่อยากปล่อยให้แกขับรถไปคนเดียวนะจ๊ะเฮาก็สิมาซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านเนาะจ้ะเมืองที่อยู่อยู่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆประมาณสี่แห่งนะจ๊ะพี่น้องนอกนั้นก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตปลีกน้อยเหมือนร้านขายปลีกบ้านเฮาประมาณนี้นะจ๊ะเฮาก็สิมาซื้อของกินของใช้นะคะ ทุกคนพอได้ของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้บ่ทันครบจ้าพี่น้อง เพราะว่าบางอย่างมันก็บ่มีแบบที่เฮาอยากได้เนาะจ้ะเฮาก็เลยสิไปซูเปอร์มาร์เก็ตอีกซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งเนาะจ้ะก็ขับรถออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้บ่โดนเนาะจ้ะฝรั่งน้อยก็ได้ขนมติดไม้ติดมือมานำเนาะจ้ะก็ดีว่ามื้อนี้บ่งอแงอยากซื้อของเล่นเนาะจ้ะถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์จั่งซี้คนจะหลายเนาะจ้ะซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้เพราะว่าบางเทื่อคนจากฝั่งสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นก็ข้ามมาซื้อของที่ประเทศออสเตรีย เพราะว่าเมืองที่อยู่อยู่เป็นเหมือนเมืองพรมแดนนะคะ คนก็จะข้ามฝั่งมา เพราะว่าราคาข้าวของจากนี้มันจะราคาถูกกว่าฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะซื้อของเสร็จแล้วเรียบร้อยฝรั่งน้อยก็ได้ขนมอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเฮาก็สิกลับบ้านกันเนาะจ้ะบอกว่าซูเปอร์ที่สองเนี่ยคนเยอะมาก เพราะคนจากฝั่งสวิตเซอร์แลนด์มักสิมาซื้อของอยู่ซูเปอร์นี้เนาะจ้ะถ้าเป็นไปได้เสาร์อาทิตย์อยู่สิบ่มาซูเปอร์มาร์เก็ตนี้เนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้มากับพ่อปู่ก็เลยได้มานำเพราะว่าแม่ย่าเลาอยากให้ซื้อของอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้จ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันสุดท้ายของการทำงานแล้วจ้ะเอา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 ฝรั่งมาขี้ดื้อวันนี้อยู่ไปซื้อของนะจ๊ะมื้ออื่นเป็นวันเกิดพี่กาวก็เลยจะไปซื้อของมาเฮ็ดปิ้งย่างกินกันนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวอยู่สิให้เบิ่งว่ามื้อนี้ได้หยังแหน่หมดไปหลายคักจ้ะพี่น้องอยู่บ่เคยไปซื้อของหมดหลายจังซี่เทียปกติค่ะมีงานหรือมีหยังจังซี่คุณสามีสิเป็นคนออกไปซื้อนะจ๊ะแต่มื้อนี้คุณสามีไปเฮ็ดงานเลยต้องออกไปซื้อเองได้หยังแหน่เฮามาเบิ่งกันนะจ๊ะพี่น้องสิใส่พวกอ่าขนม พวกเขาเอิ้นว่าหยังชิปพวกนี้นะจ๊ะเขาเอิ้นว่าชิปพวกนี้ เป็นขนมครกเคี้ยวพวกมันฝรั่งฝรั่งประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็ได้พวกน้ำดื่มก็จะได้พวกเนื้อไว้มาปิ้งย่างกันนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก วีการพวกอ่า อยู่นี่เขาจะเอิ้นว่าวีการนะคะทุกคนแต่ภาษาอังกฤษภาษาไทยจะวีแกนมาจากแต่ภาษาเยอรมันจะออกเสียงเป็นวีการนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นไส้กรอก ภาษาเยอรมันสิออกเสียงเพี้ยนเพี้ยน สิออกเสียงคนละแบบกันกับอ่าภาษา อังกฤษเนาะค่ะแล้วก็ออกเสียงเรามีเสียงห้าเสียงเคอเสียงอาอย่างถ้าออกผิดความหมายกับผิดคืออันนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่กระดาษเปียกที่บ้านว่ามีอันในห้องน้ำว่ามีอันสายยางก็จะใส่กระดาษทิชชู่เปียกเอาจ้าพี่น้องแล้วก็ได้เป็นมินิพิซซ่าให้กับพี่ก้าวกับเด็กๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้ พวกปิ้งย่างแล้วก็พวกขนมกินเล่น อยู่ไม่ได้ขึ้นราคาใครได้จ้าพี่น้องมื้อนี้ของหลายค่ะจ้า แล้วก็ได้ อันนี้ไม่อย่างละพวกอ่าเฟรนช์ฟรายแล้วเฟรนช์ฟรายต้องไปแช่ช่องฟรีซจ้า เฟรนช์ฟราย แล้วก็ได้ soy sauce รสชาติแบบนี้นะคะ ซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตสปานะคะทุกคน แล้วก็ได้ นี่จะได้เห็นอาหารเที่ยงมื้อนี้นะจ๊ะเป็นชนิดเซลวิกาชนิดเซลคนนี้ก็จะเป็นไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกโอ้ไส้กรอกก็จะมีแบบธรรมดาแล้วก็แบบ แบบอีหยังล่ะ แบบวิกาวิแกนแยกกันไปนะจ๊ะแล้วก็ พวกขนมนะทุกคนแล้วก็พวกปิ้งย่างทั้งหลายแหละยูซื้อมาเยอะมากเลย ยูซื้อมาเยอะมากเลยทุกคนเพราะว่าน้องก้าวมักกินนะจ๊ะพวกนี้ก็จะเป็น พวกปิ้งย่างเขาก็จะทำสำเร็จมาแล้วนะจ๊ะเขาไม่ต้องมาหมักมาอย่างอีกนะจ๊ะกระสิบแบบเหมือนพวกเนื้อหมูกระทะบ้านเฮาที่หมักมาสำเร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้ถ้าปิ้งย่างจังสามชั้นแบบนี้ค่ะ หมักมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาแค่ปิ้งย่าง โอ้ยอยู่ว่าอยากมาหมักอีกรอบนึงนะจ๊ะพี่น้อง ก็ซื้อแบบสำเร็จมาเลยประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกไส้กรอก โอเคก็สิประมาณนี้ละจ้าจ่ายไปทั้งหมดอยู่ไปสองหมออะไรไปโฮเฟอร์ที่สองไปสปาแล้วจ้า ผมแพงค่ะจ้าพี่น้อง จ่ายไปทั้งหมดทั้งมวลที่เกือบเกือบหนึ่งร้อยยูโรประมาณเกือบสี่พันบาทนะคะ ทุกคน มียังกันยังมาเหมือนละกายที่ขาดว่าได้นี่ เขาเอิ่นว่าอีหยังล่ะ spare rib แล้วพี่น้อง กาได้ข้างในละจ้าเดี๋ยวจะสิเฮ็ดอาหารเที่ยงก็เสียตามง่ายๆแล้วจ้าเพราะว่ามื้อนี้ ตอนเช้าพาจินกายาไปย่างแล้วก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตคือ มันมันเต็มเวลามันเต็มหมดเลยจ้าพี่น้องช่วงบ่ายก็ต้องทำความสะอาดบ้านเก็บกวาดบ้านเพราะว่ามื้ออื่นจะมีจัดจัดงานเนาะจ้ะ แล้วก็คุณสามีก็สิไป คุณสามีสิไปว่ายน้ำไปฟิตเนสแล้วก็ไปซาวน่าน้องก้าวก็สิไปอ่าไปแข่งบอลนะจ๊ะฝรั่งหน่อยก็สิอยู่กับแม่ มันแต่ละมื้อมันบ่ได้มีเวลาว่างแบบว่ามันนอนหลอกนอนเว้นนะจ๊ะพี่น้อง ก็อยู่ก็สิยุ่งวุ่นวายประมาณนี้แล้วจ้ะช่วงเช้าอยู่ก็สิยากนำตัดวิดีโอเฮ็ดวิดีโอเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะวิดีโออยู่จะถ่ายส่วนมากอยู่จะถ่ายเฉพาะช่วงเช้านะจ๊ะหลังจากช่วงบ่ายอยู่ก็สิเฮ็ดเวลาว่างให้กับกับของแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะแล้ววันนี้เฮ็ดอาหารเที่ยงกินกันง่ายๆนะจ๊ะ ของก็ซื้อมาหลายค่ะจ้าพี่น้องโอเคค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้าตาอาหารเที่ยงของมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องอยู่กับสิเข้าสวนอีกแล้วล่ะจ้าการนั่นล่ะจ้าแค่ของกินของใช้นะจ้าปกติแล้วถ้าเป็นงานเป็นหยังแบบนี้คุณสามีแกจะไปจ่ายตลาดเองเนาะจ้าเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดปิ้งย่างกินกันเนาะจ้าถ้าคุณสามีไปจ่ายตลาดแกก็สิรู้ว่าเออ อันไหนเนื้อแบบไหนดีอันนี้แบบนี้ปริมาณคน ส่ำนี้สิย่างประมาณไหนประมาณนี้เนาะจ้าแต่มื้อนี้ยุไปซื้อเองเนาะจ้าถ้าได้ผัวบ่ทันกินจ้าพี่น้องอยากได้หยังก็ไปซื้อเองเลยเนาะจ้าปกติแล้วอยู่กับคุณสามีจะแยกเงินกันใส่คนละกระเป๋าบัตร เอ ที เอ็ม คนละใบเนาะจ้าแต่เวลาไปซื้อของเวลามีงานมีหยังนอกเหนือจากค่ากับข้าวที่คุณสามีให้นะจ้าหรือว่าเป็นพวกซื้อเสื้อผ้าของลูกหรือว่าของอยู่เองหรือว่าอยู่อยากได้หยังนอกเหนือจากนั้นเนาะจ้าคุณสามีแกจะเอาบัตรของแกให้อยู่ไปใช้เนาะจ้าในกรณีแบบนี้อยู่ก็สิใช้แล้วก็ซื้อเฉพาะที่จำเป็นเนาะจ้าเพราะก็รู้อยู่ว่าคุณสามีแกหาเฮ็ดงานคนเดียวเนาะจ้าแล้วก็ รายจ่ายมันหลายเนาะจ้าพี่น้องอันใดที่ซอยประหยัดได้ก็ซอยประหยัดเสื้อผ้าใดที่ยังใส่ได้อยู่ก็ใส่ไปเนาะจ้ามื้อนี้อยู่ก็สิเฮ็ดยำวุ้นเส้นจ้าพี่น้องก็ยำวุ้นเส้นง่ายๆแบบเจเนาะจ้าอยู่บ่มีน้ำปลาอยู่ก็เอาอันอิหยังก็โซยาซอสซีอิ๊วขาวลงไปแทนเนาะจ้าใส่บักนาวแล้วก็น้ำเชื่อมแล้วก็พริกที่เราโขลกเนาะจ้าแล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่เราลวกลงไปจ้าพี่น้องแล้วก็ใส่ใส่แฮมเนาะจ้าใส่วิกานแฮมแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ใส่ผักใส่บักเขือเทศแล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้าก็เฮ็ดเป็นแบบง่ายๆหน้าตายำยำเจของเราก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าบ่ว่าสิอยู่สิเฮ็ดหยังให้กินหรือเมนูใดให้กินเนาะจ้าหลังกินข้าวทุกเทื่อคุณสามีก็สิบอกขอบคุณทุกเทื่อที่เฮ็ดอาหารให้กินเนาะจ้าแล้วก็สิบอกว่าแซ่บตลอดบ่เคยมีว่าบ่แซ่บหรือสิว่านอกจากถ้าเกิดจางจืดอิหยังก็แค่เอาซอยาซอสไปกินกับแค่นั้นเนาะจ้าส่วนลูกๆกินข้าวแล้วก็สิบอกขอบคุณแม่ทุกเทื่อที่เฮ็ดกับข้าวให้เนาะจ้าแค่นี้คนเฮ็ดกับข้าวก็มีความสุขแล้วนะจ้าพี่น้องกินข้าวเที่ยงแล้วไปต่อจ้าเฮาสิไปซื้ออาหารจินกับกายาเนาะจ้าตรงนี้จะเป็นร้านออร์แกนิกนะคะทุกคนร้านเพิ่นสิมีสวนผักเองนะจ้าเวลาปลูกผักเพิ่นก็สิเอามาขายอยู่ในร้านแบบนี้เนาะจ้าราคาก็อาจสิค่อนข้างแพงจากซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนาะจ้าแต่ผักผลไม้อยู่นี่ก็สิ ดูดีแน่สดแน่นะจ๊ะเพราะว่ามาจากฟาร์มจากสวนที่เพิ่นปลูกเองนะจ๊ะที่เห็นในตู้กระจกทั้งหมดนั่นคือชีสเด้อจ้าพี่น้องส่วนข้างนอกก็จะเป็นผลไม้หลากหลายลูกพุ่มลูกพลัมอิหยังก็ว่าไปเนาะจ้าเฮาก็สิสั่งอาหารจินกับกายาอยู่ร้านนี้แล้วถึงเวลาเฮากลับมารับเอาเนาะจ้าเดือนละเทื่อซึ่งเป็นอาหารออร์แกนิกจ้าพี่น้องถ้ากินอันอื่นจินกับกายาเขาจะท้องเสียเนาะจ้านางต้องกินอาหารออร์แกนิก บี โอ เท่านั้นเนาะจ้าราคาอาหารหมาต่อเดือนก็ตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งเกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรนะคะทุกคนกะคูณสามสิบเจ็ดบาทเงินไทยก็สิอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับอาหารหมาต่อละเดือนนะจ๊ะสรุปแล้วมื้อนี้ก็ใช้จ่ายเกือบไป หนึ่งหมื่น บาทเงินไทยนะคะทุกคนนี่ยังบ่ทันได้เครื่องดื่มครบเด้อจ้าพี่น้องมื้ออื่นก็สิไปซื้อเครื่องดื่มกลับมาบ้านฝรั่งน้อยก็เล่นคนเดียวนะจ๊ะสำหรับลูกค้าครีมเดอะเบสช่วงนี้มีโปรครบรอบสองปีวันที่เก้าเดือนเก้าลดกระหน่ำเลยนะจ๊ะสนใจทักข้อความเพจจ้า